ชะตาฟ้าหาญกล้าท้ายอดคน ตอนที่สามโรงอีหลิว ถึงแล้ว มาถึงอีกสถานีหนึ่งแล้วกลุ่มคนที่เดินทางมาถึงเมืองปู่เชวี่ยอพากันโห่ร้องยินดี ทยอยลุกขึ้นยืนทำเอาผู้โดยสารที่กำลังเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางอื่นพากันเหลียวหน้ากลับมามองด้วยความอิจฉา หลังเผชิญกับอันตรายมาครั้งหนึ่ง ทุกคนต่างก็อยากจะรีบเดินทางไปถึงจุดหมาย ด้วยกลัวว่าระหว่างทางจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาอีก ชายตกอับยังคงนิ่งเงียบจูลี่ที่ลุกขึ้นยืนลังเลเล็กน้อย สุดท้ายก็ยื่นมือออกไปสะกิดหัวไหล่เขาเบาๆพลางกล่าวเตือนว่าถึงเมืองปู่เชวี่ยอแล้วนะ ชายตกอับลืมตาพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อบอกว่าตนเองรู้แล้ว อย่างกับคนใบ้ จูลี่บ่นออกมาประโยคหนึ่งก่อนจะหมุนตัวไปประจันหน้ากับหลัวคังอันพอดี หลัวคังอันกระอักกระอ่วนเล็กน้อย รีบหมุนตัวเดินออกไปก่อนก้าวหนึ่ง ร่างกายอันใหญ่โตมโหฬารของคุณค่อยๆเทียบฝั่งหยุดอยู่ตรงด้านผาหนานถิงอ้าปากอันใหญ่โตปล่อยคนที่อยู่ในร่างกายออกมา จูลี่ที่เดินตรงไปยังทางออกเหลียวหน้ากลับไปมองอีกครั้ง พบว่าชายตกอับผู้นั้นยังคงนั่งพิงผนังไม่ขยับเขยื้อน ท่าทีคล้ายไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งคนอื่นๆตรงพื้นที่นั้นพากันลุกเดินออกมาหมดแล้ว คนผู้นั้นถึงได้ลุกขึ้นเป็นคนสุดท้าย สืบเท้าก้าวเดินอย่างเชื่องช้าอยู่ด้านหลังคนอื่น แปลกคน จูลี่บ่นพึมพำในใจเหลียวหน้าเดินตรงไปยังทางออก คนที่รอต้อนรับอยู่บนผาพากันชะเง้อหน้ามองดู เมื่อเห็นคนที่ตนเองมารอต้อนรับก็พากันโบกไม้โบกมือ หลัวคังอันเป็นคนแรกที่กระโดดออกมาจากปากอันใหญ่โตของคุณ ไปหลิงหลงที่มารอรับอยู่ตรงปากทางออกรีบสืบเท้าเดินเข้าไป ยิ้มแย้มพลางกล่าว คุณหลัวเจอกันอีกแล้วนะคะ ผู้ช่วยไป หลัวคังอันหัวเราะห้าห้าทั้งสองคนรู้จักกันไปหลิงหลงเคยไปเจรจากับเขาด้วยตัวเองที่เมืองหลวง ไปหลิงหลงยังคงยิ้มแย้มทว่าสายตากลับหยุดชะงักอยู่บนใบหน้าของหลัวคังอันเล็กน้อย ไม่รู้ว่าตนเองคิดไปเองหรือเปล่า ทำไมถึงได้รู้สึกว่าบนใบหน้าของคนผู้นี้มีรอยรองเท้าอยู่ เธอได้สติกลับมารีบผายมือเชิญอย่างรวดเร็ว คุณหลัวท่านประธานมารอรับคุณค่ะเชิญตามดิฉันมาเลยค่ะ ครับ หลัวคังอันที่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มรีบเดินตามเธอไป ถีงอเทาที่ยืนอยู่ตรงทางออกก็กำลังโบกไม้โบกมือเช่นกัน จูลี่ที่เหยียบขึ้นไปบนผารีบส่งยิ้มพลางเดินเข้าไปหาเขาทันที เมื่อพบหน้าก็กล่าวทักทายเล็กน้อย ทีงอเทาพาเธอไปหาลั่วเทียนเหอ ในกลุ่มคนที่ได้พบกับคนที่มารอรับ บางคนหัวเราะพลางโอบกอดกันบางคนเดินคล้องแขนพูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม หลังคนที่ต้องการลงที่เมืองปู่เชวี่ยอต่างลงไปหมดแล้ว ปากอันใหญ่โตของคุณก็ปิดลงหมุนตัวแหวกว่ายไปในอากาศอย่างรวดเร็ว รีบเดินทางไปส่งคนยังสถานีต่อไป ชินอีที่ได้พบกับหลัวคังอันรู้สึกกระอักกระอ่วนเล็กน้อยเพราะเธอรู้สึกว่าสายตาของหลัวคังอันมักจะเหลือบมองดูในจุดที่ไม่ควรมองบนร่างกายของเธอบางทีอาจเป็นเพราะการแต่งตัวในวันนี้มันดูเร่าร้อนไปหน่อยจริงๆเดิมเธอคิดอยากจะนั่งรถกลับคันเดียวกับหลัวคังอันทว่าสายตาที่อยู่ไม่สุขของหลัวคังอันได้ทำให้เธอเปลี่ยนความคิดเธอจัดให้หลัวคังอันไปนั่งรถอีกคันหนึ่ง ก่อนที่จะขึ้นรถจากไปสายตาของฉินอีจ้องมองไปทางลั่วเทียนเหอด้วยคิดอยากจะจดจำใบหน้าของแขกที่ลั่วเทียนเหอมาต้อนรับเอาไว้ ก่อนหน้านี้ลั่วเทียนได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าจะให้อีกฝ่ายมาจัดตั้งและรับผิดชอบอาชีพรายงานข่าวของเมืองปูเชวี่ยอ ตาแก่เป็นคนหัวโบราณครั้งนี้นับว่าคิดได้เสียทีเธอเป็นคนทำธุรกิจภายหน้าหอการค้าตระกูลฉินจะต้องมีการติดต่อกับคุณจูลี่ผู้นี้อย่างแน่นอนจำหน้าเธอเอาไว้หน่อยกลับไปแล้วก็คงต้องหาโอกาสเชิญเธอมาทำความรู้จักด้วยเช่นกัน เธอมองเห็นจูลี่ที่กำลังพูดคุยยิ้มแย้มอยู่กับลั่วเทียนเหออีกฝ่ายเป็นผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความอ่อนเยาว์สดใสใบหน้าเองก็สัดสวยสวมกางเกงยีนที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้ มองไม่ออกเลยจริงๆว่าผู้หญิงแบบนี้จะกล้าไปแอบถ่ายรูปสิบสามมารสวรรค์ในระยะใกล้ๆลั่วเทียนเหอหมุนตัวขึ้นรถจู่ๆจูลี่ที่ตามไปขึ้นรถพลันเหลียวหน้ากลับมาสายตากวาดมองดูรอบด้านคล้ายกำลังมองหาอะไรอยู่สุดท้ายก็ไปหยุดอยู่ที่เป้าหมายของเธอ ในเวลานี้เธอถึงได้พบว่าชายตกอับคนนั้นเป็นคนขาพิการเขาเดินกับโผลกกระเพลกไปยังมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่อยู่ด้านนอกกลุ่มคนเป็นมอเตอร์ไซคันเล็กที่ดูคล้ายลาตัวเล็ก บนลาตัวเล็กนั่งไว้ด้วยชายวัยกลางที่กำลังยิ้มตาหยีผู้หนึ่งผมยาวที่ห้อยโปรกลงมาด้านหลังถูกมัดรวบเอาไว้อย่างง่ายๆชายตกอับเดินไปถึงตรงหน้าชายวัยกลางคนในที่สุดบนใบหน้าที่เฉยชาก็เผยให้เห็นรอยยิ้มออกมาลุงเฉิน ชายวัยกลางคนกวักมือไปทางด้านหลังขึ้นรถกลับไปค่อยว่ากัน ชายตกอับยกขาข้างที่เดินกระเพลกคร่อมไปบนรถไม่ทันรอให้เขาได้นั่งเรียบร้อยชายวัยกลางคนก็ควบเจ้าลาตัวเล็กพุ่งออกไปเหมือนลมสายหนึ่ง รถคันเล็กๆสองล้อบรรทุกผู้ชายร่างใหญ่สองคนให้ความรู้สึกเหมือนไม่อาจแบกกลับได้ไหว ชายตกอับที่ร่างกายโงนอเงนอเล็กน้อยใช้สองมือจับไหล่ของลุงเฉินเอาไว้บนข้อมือข้างหนึ่งเผยให้เห็นกำไลข้อมือทรงกว้างสีดำที่รูปทรงดูธรรมดาอันหนึ่งท่ามกลางลวดลายก้อนเมฆที่แกะสลักเอาไว้เต็มกำไลข้อมือมีสมอเรืออยู่อันหนึ่งรูปทรงดูคล้ายหัวลูกธนู จูลี่มองดูชายตกอับจากไปก่อนจะก้มต่ำเข้าไปนั่งในรถลั่วเทียนเหอที่ขึ้นไปบนรถก่อนยิ้มพลางกล่าวว่ามองอะไรหรือ จูลี่ยิ้มพลางส่ายศีรษะไม่มีอะไรค่ะแค่ไม่ได้กลับมานานหลายปีก็เลยมองดูอะไรหน่อย แต่ภายในใจยังคงรู้สึกแปลกประหลาดด้วยสัมผัสอันเฉียบไวจากอาชีพของเธอเธอรู้สึกได้ว่าบนตัวของชายผู้นั้นมีความแปลกประหลาดบางอย่างที่อธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ชินอีที่มองตามสายตาของจูลี่ไปมองไม่เห็นใบหน้าของชายตกอับกระทั่งในตอนที่เธอมองเห็นอีกฝ่ายมันก็สายไปเสียแล้วเธอมองเห็นแค่เพียงด้านหลังเสื้อโค้ทหนังและใบหน้าด้านข้างเพียงเล็กน้อยแต่เธอรู้จักลุงเฉินผู้นั้นมิใช่แค่เพียงรู้จักธรรมดาหากแต่รู้จักเป็นอย่างดี และก็เป็นเพราะว่ารู้จักลุงเฉินจึงทำให้เธอจ้องมองแผ่นหลังของเสื้อโค้ทหนังตัวนั้นอยู่เป็นเวลานานยากที่จะดึงสติกลับมาได้ ริมฝีปากแดงฉานดั่งเปลวเพลิงสายลมผัดผ่านผ้าคลุมไหล่และผมยาวที่ม้วนเป็นลอนสายตาจ้องมองดูแผ่นหลังที่กำลังจะหายลับไปจมลึกอยู่ในภวังค์ ไปหลิงหลงที่เป็นผู้ช่วยของเธอไม่รู้ว่าเธอกำลังมองดูอะไรจึงเหลียวหน้ามองตามไปก่อนจะมองเห็นลุงเฉินเช่นเดียวกันจึงกล่าวออกไปโดยไม่ได้คิดอะไรว่าลุงเฉินแห่งโรงอีหลิวจู่ๆคำพูดที่อยู่ในปากพลันหยุดชะงักเพราะว่าเธอก็มองเห็นแผ่นหลังของคนที่สวมเสื้อโค้ทหนังตัวใหญ่ผู้นั้นเช่นเดียวกันชื่อที่ไม่ได้ยินมาเป็นเวลานานแล้วชื่อหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวสมองของเธอ ภายในใจกล่าวพึมพำว่าเขากลับมาแล้วเธอค่อยๆเหลียวหน้ากลับไปมองฉินอีไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไรออกมาดี เพราะเธอคือคนที่เติบโตมาด้วยกันกับฉินอีเรื่องราวหลายๆเรื่องของฉินอีเธอล้วนแต่ทราบอดี เธออยากจะถามคนผู้นั้นว่าในเมื่อจากไปนานขนาดนั้นแล้วยังจะกลับมาทำไมเรื่องราวในอดีตบางเรื่องมันทำให้คนรู้สึกยากจะยอมรับได้ไม่รู้เหรอ เมื่อเห็นฉินอีเหม่อลอยอยู่เป็นเวลานานไปหลิงหลงจึงจำต้องกล่าวเรียกสติไปประโยคหนึ่งท่านประธานคุณหลัวยังรออยู่ในรถค่ะ ฉินอีดึงสายตากลับมาพลางกล่าวว่าไปจากนั้นเบี่ยงตัวเข้าไปในรถ หลังรถเคลื่อนตัวออกไปเธอก็นั่งพิงหน้าต่างจุดบุหรี่ขึ้นมาอีกมวนหนึ่งริมฝีปากสีแดงคาบบุหรี่เอาไว้ควันบุหรี่ลอยฟุ้งสายตาที่ทอดมองออกไปนอกหน้าต่างดูเหม่อลอยสับสน ไปหลิงหลงที่นั่งอยู่ข้างคนขับเหลียวหน้ากลับมามองดูเธอเป็นระยะ โรงอีหลิวคือโรงแพทย์แห่งหนึ่งภายในเมืองปูเชวี่ยอเจ้าของก็คือลุงเฉินชื่อจริงของลุงเฉินคือจางเลี่ยเฉิน เมื่อเจ้าของมีธุระวันนี้โรงแพทย์จึงปิดทำการลาตัวเล็กที่บรรทุกคนสองคนแล่นเข้าไปในโรงแพทย์ผ่านทางประตูด้านข้างก่อนจะไปจอดอยู่ในลานภายในโรงแพทย์ ชายตกอับก้าวขาลงจากรถกวาดมองดูโครงสร้างต่างๆที่อยู่รอบกายเมืองปู่เชวี่ยอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่นี่เองก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนกัน จางเลี่ยเฉินเข็นลาน้อยไปจอดไว้ใต้ชายหลังคากล่าวว่าจะกลัวก็แต่สิ่งของเหมือนเดิมแต่คนเปลี่ยนไปแป๊บเดียวก็ผ่านไปสามร้อยปีแล้วหลิงยวนแกเปลี่ยนไปมากไหม หลิงยวนก็คือชื่อของชายตกอับก็น่าจะได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนิดหน่อยแต่มันก็ยังไม่สบายใจอยู่ดีก็เลยกลับมาอยู่กับลุงดีกว่าหวังว่าลุงเฉินจะรับผมเอาไว้ส่วนเรื่องเงินเดือนค่อยคุยกันได้ ในอดีตตอนที่เขายังเป็นเด็กหนุ่มเร่ร่อนอยู่ในเมืองปูเชวี่ยอก็เป็นโรงอีหลิวที่รับเขามาเลี้ยงไว้หลังอยู่ด้วยกันมาหลายปีทำงานจิปาถะอยู่ที่โรงอีหลิวมาหลายปีเขาจึงรู้ว่าลุงเฉินผู้นี้เป็นคนที่เหนียว ไม่คุยเรื่องเงินเดือนก็ว่ากันง่ายหน่อยจางเลี่ยเฉินหัวเราะแหะๆอย่างมีความสุขหลิงยวนยิ้มแห้งกวาดตามองไปรอบๆดูเงียบเหงาจังไม่คล้ายว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยหลายปีมานี้ลุงอยู่คนเดียวไม่ได้จ้างใครเลยเหรอ จางเลี่ยเฉินสะบัดแขนเสื้อกวักมือเรียกเขาลูกค้าไม่ค่อยมีจะจ้างยังไงล่ะหลิงยวนเดินตามเข้าไปในโรงแพทย์พบว่าข้างในยังคงอยู่ในสภาพเดิมเหมือนอย่างในความทรงจำเพียงแต่มีของบางอย่างที่มีกลิ่นไอของโลกมนุษย์เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้น ในช่วงร้อยปีมานี้รูปแบบการใช้ชีวิตเก่าๆบนโลกมนุษย์ค่อยๆหดหายไปเกิดเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ๆขึ้นมาดินแดนเซียนได้ยินได้เห็นนานวันเข้าจึงค่อยๆซึมซับมาโดยไม่รู้ตัว ในตอนที่รินชาอยู่ภายในห้องจางเลี่ยเฉินชำเลืองมองดูขาข้างที่เดินกระเพลกของหลิงยวนก่อนกล่าวถามว่าขาข้างที่ถูกเฉินเต้าเปียนตีจนหักเมื่อในอดีตคงไม่ใช่ว่าปล่อยไม่ยอมรักษาจนพิการมาถึงตอนนี้หรอกนะหลิงซานที่เมืองหลวงเป็นสถาบันบำเพ็ญเพียรอันดับหนึ่งในดินแดนเซียนแค่ขาหักแค่นี้คงไม่ถึงกับรักษาไม่ได้หรอกมั้งหลิงยวนกล่าวว่าไม่ใช่อันนี้เพิ่งเจ็บเมื่อไม่นานมานี้ผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนลอบโจมตีเมืองหลวงผมหลบไม่ทันก็เลยถูกลูกหลงเข้าพอดีเลยลุงช่วยดูให้ผมหน่อย จางเลี่ยเฉินดื่มชาทำไมต้องลากขาที่บาดเจ็บกลับมาด้วยหลิงซานไม่รักษาให้นักเรียนอย่างแกหรือไงหลิงยวนกล่าวว่าพรสวรรค์มีจำกัดชีวิตตอนอยู่ที่โรงเรียนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่อยากจะไปขอความช่วยเหลือที่นั่นตอนนี้โรงเรียนพังเสียหายไปกว่าครึ่งยุ่งเหยิงวุ่นวายเป็นอย่างมากแล้วก็ไม่รู้ว่าพวกผู้สนับสนุนราชวงศ์ก่อนจะกลับมาก่อเรื่องอีกหรือเปล่าหลายคนรีบออกมาจากเมืองหลวงผมเองก็เหมือนกันกลัวตายก็เลยกลับมาก่อน จางเลี่ยเฉินวางถ้วยชาพาเขาเข้าไปในห้องตรวจโรคภายในโรงแพทย์ก่อนจะหมุนตัวโบกมือส่งสัญญาณบางอย่างหลิงยวนรู้ว่าตนควรทำอะไรจึงถอดเสื้อโค้ทหนังออกจากนั้นถอดรองเท้าบูทอสุดท้ายถอดกางเกงออกเผยให้เห็นขาที่เปลือยเปล่าทั้งสองข้าง บนต้นขาข้างที่เดินกระเพลกมีรอยแผลที่จมลึกเป็นทางยาวรอยหนึ่งปากแผลถูกของที่มีลักษณะเป็นเจลเหนียวโปร่งใสชิ้นใหญ่ปิดเอาไว้ จางเลี่ยเฉินสำรวจดูบาดแผลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือไปยกเจลเหนียวโปร่งใสขึ้นมาจากนั้นจู่ๆพลันกระชากเจลเหนียวโปร่งใสออกมาทั้งชิ้นหลิงยวนหลับตาลงด้วยความเจ็บปวดแก้มทั้งสองข้างหดเกร็งขึ้นมีเพียงเท่านี้ไม่มีการตอบสนองอะไรมากกว่านี้ จางเลี่ยเฉินชำเลืองตาขึ้นมามองดูท่าทีของเขาไม่เสียทีที่เป็นนักเรียนที่ออกมาจากสถาบันอันดับหนึ่งแห่งดินแดนเซียนเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนจริงๆหลินยวนกล่าวไม่มีอะไรเปลี่ยนไป จางเลี่ยเฉินกล่าวอย่าเลยหากเป็นเมื่อก่อนแค่แผลเล็กๆน้อยๆแกก็คงจะตะโกนร้องแหกปากออกมาแน่จู่ๆสายตาจางเลี่ยเฉินพลันจ้องเขมองอเขาเห็นเลือดไหลออกมาไม่หยุดรู้สึกว่าผิดปกติจึงยื่นมือไปแตะเอาเลือดมาถูที่ปลายนิ้วก่อนจะยื่นมาตรงหน้าจมูกเพื่อดมดูสีหน้าคร่ำเคร่งขึ้นมาเล็กน้อยกล่าวว่าห้ามเลือดไม่ได้ไปโดนอะไรมา หลินยวนกล่าวผมก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นสถานการณ์วุ่นวายรู้เพียงแต่ว่าระหว่างที่ชุลมุนกันถูกคนฟันใส่ทีหนึ่ง จางเลี่ยเฉินถอยหลังไปสองสามก้าวจากนั้นโบกมือภายในแหวนสารพัดนึกมีวัตถุที่ดูเหมือนโล่ทรงกลมบินออกมาอันหนึ่งก่อนจะบินไปหมุนอยู่บนหัวของหลินยวน จางเลี่ยเฉินร่ายพลังแล้วใช้นิ้วแตะลงไปบนจานทรงกลมมีลำแสงที่รูปทรงเหมือนพัดสาดกระจายออกมาแสงสีม่วงปกคลุมหลินยวนเอาไว้ ภายใต้แสงสีม่วงที่ส่องสว่างทั่วทั้งร่างหลินยวนคล้ายโปร่งใสขึ้นมาทั้งเส้นเลือดเส้นปราณและกระดูกล้วนแต่ปรากฏขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจนจุดที่มีความพิเศษนั้นเริ่มตั้งแต่ตรงบาดแผลบนขาลวดลายที่ดูเหมือนใยแมงมุมสีทองที่ไม่สมมาตรกระจายตัวออกไปรอบๆขยายตัวไปตามเส้นเลือดและเส้นปราณจนกระทั่งไปถึงร่างกายช่วงบนส่วนหนึ่ง เห็นได้ชัดเจนว่าจุดกำเนิดแสงสีทองที่ดูไม่ปกตินี้มาจากตรงบาดแผลจากนั้นขยายตัวออกไป ทิศผนึกมารจางเลี่ยเฉินประหลาดใจสีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นคร่ำเคร่งจ้องมองดวงตาของหลิงยวนทิศนี้อยู่ในการควบคุมของสภาเซียนนอกจากเอาไว้ใช้จัดการกับพวกมารแล้วปกติถูกห้ามนำออกมาใช้อาการบาดเจ็บของแกเป็นฝีมือของคนของสภาเซียนแกไปทำอะไรมาทำไมถึงได้ถูกสภาเซียนลงมืออย่างโหดเหี้ยมแบบนี้ ภายในดวงตาของหลิงยวนมีความรู้สึกประหลาดใจปรากฏขึ้นมาคิดไม่ถึงว่าอีกฝ่ายเพียงแค่มองดูก็รู้ได้ว่าตัวเองถูกพิษอะไรเข้าจึงขมวดคิ้วพลางกล่าวว่าแบบนี้ก็แสดงว่าคนที่พลาดฟันผมจนบาดเจ็บระหว่างที่ชุลมุนกันคือคนของสภาเซียน จางเลี่ยเฉินโบกมือเก็บของวิเศษที่ปล่อยแสงสีม่วงออกมาแกกลับไปเมืองหลวงขอให้คนของหลิงซานช่วยออกหน้าขอยาแก้พิษดีกว่าพิษนี้มีแต่วิหกพิษที่ทางสภาเซียนเลี้ยงเอาไว้เท่านั้นถึงจะแก้ได้ หลินยวนกล่าวว่าในเมื่อนี่เป็นพิษผนึกมารและผมก็ถูกพิษนี้เข้าลุงคิดว่าผมจะไปอธิบายกับทางสภาเซียนอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะจุลภาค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